ผมอยากมาแนะนำ เคสกันน้ำของ GoPro แล้วก็ ขาจับไอ้ แล้วก็ด้ามจับที่เป็นทุ่นลอยน้ำได้นะครับ อของมันต้องมีนะครับนะผมเคยมีประสบการณ์ถ้าไม่ใส่เคสกันน้ำแล้วก็เอาลงน้ำสักพักหนึ่งถ้าน้ำเย็นจัดๆน็อกครับ GoPro ผมน็อกไปเลย GoPro สิบเอ็ด ผมน็อกไปแล้วนะแต่ที่ใส่อยู่นี่คือ GoPro สิบสอง นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะกันน้ำได้ไหมดีไหมแล้วก็ไอ้ทุ่นลอยน้ำเนี่ยมันลอยได้จริงไหมผมชอบอย่างหนึ่งไอ้ทุ่นลอยน้ำเนี่ยมีรูเอาไว้ใส่ขาจับไอ้ต่อขาตั้งกล้องนะครับต่อเสริมขาตั้งกล้องได้ มันเจ๋งมากครับตัวนี้ นะ นี่ นะครับขนาดกำลังพอดีครับนะอันนี้ผมใส่ทิชชู่ไว้ข้างใน แล้วก็เดี๋ยวจะลองเอาไปลอยน้ำไปจุ่มน้ำกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทิชชู่ยัง อยู่สภาพดีไหม มันจะเปียกไหม โอเคครับเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
อุปกรณ์กันน้ำสำหรับตัวกล้อง GoPro นะครับ ชุดพกพาลุยน้ำ ตัวนี้จะเป็นเคสกันน้ำ GoPro สิบสอง ด้ามจับ GoPro ที่เป็นทุ่นลอยน้ำได้ พร้อมสายคล้องมือ
ที่ตูดของด้ามจับจะมีรูน็อตสำหรับใส่เสริมกับขาตั้งกล้อง
อ่านี้ผมจะมาลองเทสกับในถังน้ำที่บ้านนะ มาดูกันว่ามันจะลอยจริงไหมอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆปล่อยลงไปมาดูกันว่ามันจะลอยไหม นี่ นี่ลอยนะครับเนี่ยลอย ถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับนี่นี่ลอยอยู่ เห็นนะครับลอยนะครับ โอเคแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ มันจะ อันนี้ไหม มันจะกันน้ำไหมทิชชู่เราจะปลอดภัยไหมครับมาดูกัน
มาเอาขึ้นมาจากน้ำแล้วนะครับอันนี้ก็มาเช็ดภายนอกก่อนแล้วมาดูกันว่า ข้างในมันอ่ะมันจะเปียกไหมอันนี้ผมเช็ดมาบ้างแล้วนิดนึงนะครับเมื่อกี้ตอนเอาขึ้นมาจากน้ำ อันเนี้ยเดี๋ยวจะให้ดูกันว่ามันจะ น้ำมันจะซึมเข้าไปไหมจากข้างในจากที่ดูตอนนี้นะก็ถ้าน่าจะเห็นว่ามันไม่เข้าเนาะ ดูทิชชู่ยังสภาพดีแต่มาเปิดดูข้างในดีกว่า อ่าเรามาเปิดดูกันนะครับนะเคสกันน้ำรุ่นนี้ดีมากเลยนะครับอันนี้ผมเช็ดตรงนี้ก่อนเพื่อไม่ให้มันไปโดนอะไรข้างใน อ่ามาลองดูกันนะครับนี่เปิดออกมาแล้วเฮ้ยจริงว่ะ นี่ครับทิชชู่ยังอยู่สภาพดีเลยนะไม่มีรอยที่ เปียกน้ำนะครับนะไม่มีรอยเปียกน้ำอันนี้มันเป็นรอยฉีกอ๋อโอเคนะครับนี่ เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับนะใช้ดีนะครับนะก็ยังไงก็ ฝากไปด้วยนะครับนะ สนใจก็คลิกไปตามลิงก์ที่ผมลงไว้ให้ได้เลยนะครับกับชุดนี้นะครับนะปลอดภัยไว้ก่อนครับนะเพราะว่าเราไม่มั่นใจในตัว GoPro นะครับมันกันน้ำได้ก็จริงอ่ะแหละแต่ เกิดเราเผลอปิดฝาไอ้แบตไม่แน่นหรือ เคยทำตกหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีรูมีอะไรที่มันสามารถเข้าไปได้ นะครับปลอดภัยไว้ก่อนครับนะจะได้ไม่ พังไปแบบของผมนะ GoPro สิบเอ็ด ผมพังไปแล้วนะครับยังไงก็ได้ตัวใหม่มาแล้วยังไงก็จะใช้ระวังครับ โอเคครับนะแล้วก็ เอาไว้มีอะไรดีๆผมจะมาแนะนำใหม่นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ